กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกง เอ้ย ผัดพริกแกงเครื่องในไก่ 50 บาทนะครับ ใส่หน่อไม้นะครับ ก็วันนี้ไปซื้อกับข้าวมาทุกคน ซื้อเนี่ยนะ ถุงนี้ 50 บาท 50 บาทได้เยอะไหม เยอะ แล้วก็อยากว่า แต่ว่ายุคนี้แล้วก็ว่า 50 บาทมันก็กินได้ประมาณสามคนอ่ะ จะได้อยู่กันนี้ก็สามคน ประมาณนี้ เดี๋ยวลองเทให้ทุกคนดูว่าจะเยอะด้วย นี่นะ เนี่ย ทุกคนว่าเยอะไหม 50 บาท
ส่ำของป่าอร่อยเลยเนาะ
ใครว่า ไปซื้อมาว่าเดือประมาณนี้ เนี่ย โอ้ย ทำไมว่าเม้นช่องอื่นแล้วทำไมเขาตอบคอมเมนต์จังเลย ผมบอกเลยครับ ผมอ่านคอมเมนต์ไม่เป็น อ่านไม่เป็นนะครับ ที่ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์อะไรกดแก้หัวใจให้นะครับ ผมตอบคอมเมนต์ไม่เป็น อ่านไม่เป็น เวลาจะลงคลิปทีก็พูดเอานะครับผมนะ เข้าใจผมด้วยนะครับ นะ มาทุกคนกินข้าว ซื้อผัดเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ 50 บาท กินสามคน เอามาดิ สนับสนุน สปอนเซอร์หลักๆ ครับผม เอสครับผม มื้อไหนก็ขาดเอสไม่ได้ครับ อร่อยมาก อร่อยจริง อร่อยแบบอร่อย อร่อย มันมีหลายขนาดนะครับ อันนี้ขนาด 27 บาท แล้วเล็กกว่านี้ก็ 20 บาท ก็อร่อยมาก มาทุกคนกินข้าวด้วยกันเนาะ เนี่ย กินกับเอส แซ่บ 50 บาทก็เกินคุ้ม
เออ กินแต่แบบนี้ทุกวันก็ได้นะ เนาะ
รสชาติก็
ประหยัด
อร่อย แล้วเขาขายก็ไม่ค่อยแพงนะ ให้เยอะด้วย กินสามคนน่ะ แต่ต้องประหยัด ประหยัดหน่อย ใครโทรมาตอนนี้อย่าโทรครับผม อัดคลิปอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
สาว เราตดโพดได้เช้านี่ อยากไปกรุงเทพจังเพิ่นว่า
ก็
ว่าเป็นไอ้มักขาเนี่ย
ลุงไปไหนวะ มันแซ่บจังเลยนะครับ
เอาหน้า
ฮะ
เอาหน้า
คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับผมว่ากับข้าว ปี 2021 แล้วว่า 50 บาทเยอะขนาดไหนก็ ถึง 3 คนอิ่มนะครับผม เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวน ชาแนล ด้วยนะครับ ยังไม่ได้ถึง1,000 sub นะครับ ก็ว่า สบายดีก็สวัสดีไปแล้วนะครับ